สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปุกิลาลาก็อยู่ที่บ้านค่ะก็เลยหยิบอุคูเลเล่ขึ้นมามาเล่นให้เพื่อนๆได้ฟังกันแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าเล่นไม่ค่อยเป็นเพลงเพลงที่จะเล่นให้ฟังก็จะเป็นเพลงที่เบสิกที่สุดมัง้งอ่อเพลง am you นะจ๊ะแล้วก็จะพูดอะไรอ่ะอืมไม่ได้เล่นคนเดียวนะเล่นกับ iPad ด้วยโอเคปะ ทนทนฟังกันนะถ้าทนไม่ได้ก็ปิดปริศาไม่ได้ขอร้องให้ฟัง

แล้วว่าโอเคนะแค่นี้ก่อนเอาไว้ส่วนที่เหลือจะไปฝึกนะบ๊ายบาย